บอล บี เค เค Channel.
สวัสดีครับมาพบกับ เอ็น บี เอ สอง เค ยี่สิบเอ็ด เป็นเกม สองสอง ครับ จอร์แดนจับคู่กับเควินดูแลนแล้วก็สตีเวนเคอร์รี่จับคู่กับชาคิลโอนิลครับ เราไปดูกันว่าคู่ไหนจะเป็นฝ่ายชนะ ตอนนี้คู่จอร์แดนนำไปแล้วครับ สอง คะแนน เอาละครับ เคอร์รี่ไล่ขึ้นมา หนึ่ง แต้มครับ จอร์แดนส่งให้ดูแลน ดูแลนแหวกแช็กได้ไหม อือหือ แช็กยังไง อือหือ ฝั่งบอลเลอร์นำไปครับ สาม คะแนน เคอร์รี่ เคอร์รี่ เคอร์รี่ยังไง ยกยักยึกยัก แช็กหลอก หนึ่งสอง อือหือ ลงไปครับลูกนี้ครับแชร์ก็ใช้ความใหญ่ครับ บังไม่อยู่ครับ อืม สี่สองครับ เคอรี่ส่งให้แช็ค แช็ครอจังหวะ หมุนหนึ่งที วางเข้าไปไม่ลงครับ โอ้โห จอร์แดน rebound ได้ เอาครับ ดูแลนส่งให้จอร์แดน อื้อหือ บล็อกไม่ทันครับเคอรี่ต้องยิงสามแต้มเพื่อที่จะไล่มาครับ ยังไม่มีโอกาสยิงครับ แช็ค เคอรี่ เคอรี่ยิงสอง อื้อหือไล่ขึ้นมาครับ สามต่อห้า ดูแลโดนบล็อก โอ้โห ลูกนี้ โดนบล็อกอีกเหมือนกัน ต่างคนต่างโดนบล็อก แช็ค ตัวสูงใหญ่มากเคอรี่จะไล่ขึ้นมาได้ไหม เทพเจ้าสามแต้ม แต่ยิงสามแต้มนี่จะได้สอง สองคะแนนนะ ถ้ายิงสองคะแนนได้หนึ่งแต้ม เอ่อ ทีมสองสองนับแบบนี้ เอาครับ โอ้โห แช็กบล็อก ดูแลบล็อกอีกบล็อกไป อื้อหือ โดนบล็อก เคอรี่เก็บบอลได้ครับ ยิงไปครับ ไล่ขึ้นมาครับห้าแต้มต่อหกแต้ม โอ้โห บล็อกอีกแล้วครับ แช็ค โหดมาก อื้อหือ rebound ครับ แช็ค ส่งให้เคอรี่ เคอรี่ยังไม่ได้ทำงานเลยครับ สามแต้ม เอา เคอรี่แหวกเข้าไป ไม่ลงครับ แต่จอแดน rebound ไว้ได้ สับ สับ เลี้ยง เลี้ยง จะหลอก เคอรี่ โอ้ย ดังเลยครับ ลูกนี้ เอาละครับฝั่งทีมไมเคิลจอร์แดนนำไปเจ็ดต่อห้าคะแนน เคอรี่หลอกเข้าไปวาง ลงด้วยครับ ไล่ขึ้นมาครับหกต่อเจ็ด ดูแลนล่อหลอกอยู่ส่งให้จอร์แดนจอร์แดนจอร์แดนยังไง เลี้ยงเลี้ยง ส่งให้ดูแลน ดูแลนยังเข้าไม่ได้หลอกแช็กโอ้โหแช็กบล็อก แช็กโอ้โหลูกเก่งของจอร์แดนครับลูกนี้ สวยงามครับ เคอรี่ยังไงไปได้ไหม ไปได้ไหมโอ้โหไม่ยิงครับส่งให้แชร์ครับลูกนี้สวยงาม เอาละครับดูแลยิง นำไปเก้าต่อเจ็ดครับ อ้าวอ้าวอ้าว ดูแลบอกให้กูเก็บบอลไกลอีกนะเนี่ย ครับ เคอรี่สามแต้มจะทำงานไหมไม่ ยังไม่มีโอกาสเล่นสามแต้มครับ อ้าวส่งสวยมากครับลูกนี้เคอรี่เล่นไม่ได้ก็ส่งให้แช็คเลย จอร์แดนยังไงครับ อ่าโดนสกรีน ดูแลนดูแลนหลอกหนึ่งที่โอ้ยโดนบล็อกอีกแล้ว ชาคิโอนิวครับไปแล้วครับอาศัยความใหญ่หมุนหนึ่งที่ขึ้นได้ไหม ไม่ลงครับ เอาเคอรี่ เคอรี่เหมือนจะแย่งบอลได้ครับแต่เสร็จจอร์แดนแย่งกลับไป จอร์แดนส่งสาม ดูแลนไม่ลงครับ เอา เอายิงสามคืนสามมาสามกลับครับโอ้โหเคอรี่ ลิงเกอร์ขึ้นนำครับขึ้นนำแล้วครับครั้งแรกครับสิบต่อเก้าคะแนน เสีย turn อีกแล้วครับดูแลน เคอรี่เคอรี่ สับสับ ยังไงปุ๊บหมุนไม่ยิง ส่งให้แช็ค อ้าวสกรีนให้แช็คแช็คยังไงขึ้นได้ไหม เรียบร้อยครับสิบเอ็ดต่อเก้า เกมนี้เล่นกันที่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ จอแดนจอแดนจอแดนหลอก ยิงไม่ลงครับ ดูแลน rebound ได้อ๋อหลอกหนึ่งยิงไม่ ยังลงครับ เกมนี้สูสีกันมากครับ เคอรี่เคอรี่เคอรี่ ไม่ลงครับโดนจอแดน rebound ไว้ได้ ดูแลนยิง เสีย turn ครับไม่ลง เคอรี่ยังไม่ได้มีโอกาสยิงสามเนาะเนาะเลย เลี้ยงเลี้ยง วางไม่ลงอีกครับ ยังไงครับ ส่งให้จอแดนจอแดนหลอกจะส่งยิงเองครับ สิบเอ็ดเท่าครับ เอาเคอรี่ไหวกว่าครับลูกนี้ เข้าไป layup ครับ ขึ้นนำสิบสอง สิบเอ็ด จึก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  ดูแลนยังไงจะพลิกยังไงจะพลิกยังโอ้ยโดนบล็อกโดนบล็อกอีกแล้วโดนบล็อกอีกแล้วโอ้โหแชร์โหดมากครับเรื่องบล็อกตัวใหญ่เอา แชร์ยังไง เอาไม่อยู่ครับดูแลน ทั้งสูงทั้งใหญ่ครับแชก โอ้ยิงสาม โอ้โห ไล่มาอีกสองแต้มครับเป็นสิบสามเท่า เอาละเคอรี่ เคอรี่สามแต้มยังไม่ทำงานครับ แหวกเข้าไปครับได้ไปอีกหนึ่งแต้มเป็นสิบสี่ สิบสามครับ สูสีกันจริงๆครับดูยากแล้วไม่รู้จะฝั่งไหนจะชนะ ใครแน่นอนกว่าก็ชนะครับ เอาละครับเคอรี่ไปได้ไหม หลอก เรียบร้อยครับ หมุนหลบจอแดน ดูแลน ดูแลน แหวกเข้าไปครับ ดังใส่หน้าเลยลูกนี้ โอ้โห เควินดูแลน โหดจริงๆ ครับ เอาละครับแช็คเข้าได้ไหมเคอรี่เหมือนจะมาสกรีนให้ สิบหก สิบสี่ครับ ไล่ครับไล่ไล่ครับไล่มาแล้วสิบห้า สิบหก ไม่ยอมเหมือนกัน เกมสูสีมาก ออสตาครับ เอาแล้วแช็คแช็คจะผ่านดูแลนได้ไหม เบียดเบียด เคอรี่ยิง สิบเจ็ด สิบห้าครับ เอาแล้วครับ ต้องสามแต้มขึ้นมามั่งแล้วนะตอนนี้โอ้โหจอแดนหลอกสวยครับ เอาไปดังสวยๆเลยลูกนี้ สิบหก สิบเจ็ด เคอรี่เคอรี่จะสับหลอกจอแดนจะเข้าไปวางสองบล็อก ไม่ได้ครับยังได้บอลอยู่ ยังไงโอ้โห โอ้โหแช็คตัวใหญ่ครับ ข้างในนี่กินเขายากมาก จอแดนยิง ไล่ขึ้นมาครับสิบเจ็ด สิบแปดเกมยังไม่จบครับเบียดกัน ยังไงเคอรี่โอ้โห alley-oop ครับ สวยมากครับลูกนี้ ครับ เอาแล้วจอแดนยิงโอ้โหอย่างลงครับลูกนี้ เอาละครับลูกนี้ต้อง defense ให้ได้ครับ แต้มจะได้มาเท่ากัน ครับเคอรี่สับวางโอ้โหยี่สิบครับ ห้ามเสีย turnover เลยนะครับ ไม่งั้นเหนื่อยเอาแล้วจอแดนยิงไม่ลงครับโอ้ยโอนิว rebound ได้ เอาแล้วครับเคอรี่เคอรี่สับสับจะเข้าไปได้ไหมโอ้ยไม่ได้ครับจะปิดเกมไม่ได้ เอาละครับจอแดนยิงโอ้โหไล่ขึ้นมาครับสิบเก้า ยี่สิบครับเอาละครับต้อง defense ให้ได้ครับ defense ไม่ได้เกมจบเลยครับ เอาเคอรี่เคอรี่ปิดเกมได้ไหม เรียบร้อยครับโอ้โห เคอรี่กับชาโคโอนิลชนะทีมของไมเคิลจอร์แดนกับเควินดูแลนไปนะครับด้วยสกอร์ที่สูสีกันมากเลย โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ